สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับอาแพนคลินิกนะฮะ <laughs> อยู่กับพี่แพนนะครับบนรถ บี อาร์ ซี เกียร์ manual หก speed เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการขับเกียร์
อ่า
manual ให้มัน smooth แล้วก็สนุกสนานเนี่ยมันทำอย่างไรบ้าง มีเทคนิคหลายอย่าง เดี๋ยวพี่แพนจะพาไปดูว่าขั้นตอนต่างๆ เขาทำยังไง
วันนี้ง่ายๆก่อนเลยว่าท่าในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย
ครับ อ่า
มันเราจะมีท่าแบบที่อาจารย์เขาสอนมา
เออ
รถปกติเกียร์หนึ่งคือ position ประมาณนี้
อ่า
บางคนจะติดในการขับแบบนี้
อ่า
ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะถ้าเป็นมือใหม่นะ
อืม ครับ
เวลาสับหนึ่งไปสองให้ไวอะครับเราจะต้องมีการออกแรงไปทางซ้ายเผื่อหน่อย
อืม
ไม่ต้องเยอะ
อืมอืม
เนี่ยเพราะนั้นเขาถึงให้จับคว่ำมืออย่างเงี้ย
อืม
พอหนึ่งหนึ่งอยู่งี้ปุ๊บพอจะสองปุ๊บพลิกมือกลับมาอย่างงี้
อ่า อ่า
เสร็จแล้วพอสองปุ๊บอย่างงี้
เพราะว่าเวลาทำมืออย่างเงี้ยแรงผลักไปข้างๆ มันจะมีใช่ไหม
ใช่มันจะกำกับให้ไปซ้ายอยู่ แต่อันนี้พอเป็นเกียร์สามเนี่ยอาจารย์วินเคยบอกไว้ว่า
อืม อืม
ก็แค่ดันขึ้นไปตรงๆ
อืม
บางคนก็ใช้แค่นี้ เนี่ยแล้วดัน เห็นป่ะ
อ่า
บางคนจะบอกว่า เฮ้ยพี่มันไม่เข้าหนึ่งเหรอ
เออ
สังเกตไหมรถเกียร์ธรรมดา มันจะมีสปริงที่มันแบบดึงคอยดึงเกียร์ให้ไปตรงกลางอยู่ตลอดเวลา
อืม มันจะดีดมา center อยู่แล้ว
ใช่ เพราะนั้นต่อให้ผมใช้นิ้วอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็ไปเข้าสามไม่ได้เข้าหนึ่ง
เออ
สี่ สามไปสี่ไม่มีอะไรดึงตรง
อ่า
ห้าก็ให้ออกแรงผลักไปขวาหน่อย แล้วก็
อืม
เนี่ยมันก็จะไปเข้าห้า หกไม่มีอะไรละแค่นี้
อ่า หกก็ พอเข้าห้าได้ก็เข้าหกได้
ใช่ เพราะฉะนั้นฝึกอย่างแรกเลยนะ เกียร์หนึ่ง
อ่า
ฝึกท่าเข้าเกียร์หนึ่ง สอง
อ๋ออ่า
สาม
อ่า
สี่ ห้า หก
นี่ไง
อันนี้สูตรอาจารย์วิน expand
ก็จะมีหลายคันที่เวลาเข้าเกียร์ R จะต้องดึงแหวน เช่นคันนี้
ใช่
ถูกต้องไหมพี่
ดึงแหวนปุ๊บแล้วเข้าแบบนี้
ปั๊บ เออ
ครับ
นี่กล้องติด
แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ เกียร์ถอยหลังกับเกียร์หนึ่งอย่าสับสนกันนะครับ
อืม
ไม่งั้น
<laughs>
<laughs> เรียกประกันนะครับ
ไม่งั้นง่าย ๆ ก็คือ เอาให้ชัวร์เข้าดึงแหวนเสร็จปุ๊บดันสุด
อ่า
ถ้ากล้องติด
กล้องติด
เดี๋ยวไปดูต่อว่าเวลาขับแล้วเป็นไง
เออ